ดีคืนเดียวเหรอ
เออคืนดีคืนเดียวนะครับก็เดี๋ยวนี้ก็เยอะเดี๋ยวนี้ก็เยอะเหมือนกันคือแบบ
อืม
ไม่ได้ตั้งใจอะไรมากมายนะครับแต่ว่าเป็นความสัมพันธ์เป็นแค่ชั่วคืน
ค่ะ อืม
ถ้าจะว่ากันต่อจากนั้นก็โอเค
<laughs>
หรือว่าถ้าไม่ถ้าไม่ต่อจบก็ได้เดี๋ยวนี้มีเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เออมีเยอะจริงๆนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวหรือว่าจะเป็นในส่วนของคู่ชายชายก็ตาม
หญิงๆด้วย
ด้วยอ้าววันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะต้องบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญมาเลย
ครับ
วันนี้มาพร้อมที่จะตอบคำถามทุกข้อทุกประเด็นทุกด้านเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ ใช่
ชายรักชายหญิงรักหญิง
อ่า
หรืออาจจะเป็นคุณแม่ที่เริ่มสับสนกับลูก
หรือ ใช่หรือบางคนอาจจะมองภาพไม่ค่อยชัดเจนวันนี้มีคนตอบให้นะครับ
อืม จะมีภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะก็ยินดีต้อนรับคุณหมอของเราสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณหมอนะคะ
ครับ
คุณคุณหมอด้วยจรรยาบรรณจะเปิดเผยชื่อไหมคะ
เปิดเผยไหมครับ
ได้ค่ะ
เอาเป็นชื่อเล่นก็ได้ค่ะ
คือดิฉันต้อง นำเสนอดิฉันตัวออกตัวก่อนนะคะ ว่าดิฉันเป็นนักวิชาการแต่ว่าดิฉันเนี่ยไม่ค่อยสันทัดเรื่องของการพูดเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้จะทำให้ดี
อ๋อค่ะ
ครับ
ที่สุดนะคะ
ค่ะ
ดิฉันชื่อคุณหมอรับเลิศค่ะ
รับเลิศ
รับเลิศ
คุณหมอรับเลิศ
โอ้มี
ดิฉันชื่อคุณหมอ
นะคะ
จุดยืน
รับเลิศนะคะ
ครับ
ด้วยจรรยาบรรณของดิฉันเนี่ย ดิฉันไม่สามารถเปิดเผยตัวเองออกกล้องได้นะคะอันนี้ต้องเรียนให้ทราบก่อนเ
ค่ะ
อ๋อฮะฮะ
ผื่อว่าใครหลายคน
อืม
เปิดมาแล้วแบบ
อ่า
ไม่เห็นหน้าดิฉัน
ครับ
นะคะ
อืม
อืม
คือจะให้ดิฉันมาใส่หมวกหรือว่าใส่แว่นตาดำเพราะดิฉันไม่ใช่ฆาตกรนะคะ
<laughs> คุณหมอตลกด้วยนะ
เออจริงๆจะให้จะให้มาออกกล้องแล้วคาดตาคงไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
เออไม่ได้
ทำโมเสสอะไรนี่มันก็ดูภาพมันก็จะไม่ดีใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ดิฉันหน้าสวยนะคะ
คุณคุณหมอหน้าสวยด้วยนะคะ
แต่ว่าให้ให้อยู่ในให้อยู่ในมุมของคุณหมอแล้วกัน
มุมอับมากเลยอะ
<laughs> ให้อยู่ในมุมของคุณหมอเพราะที่จะจะพร้อมที่จะตอบคำถามทุกคำถามนะครับวันนี้ใครที่สนใจนะครับ
ค่ะ
วันนี้เชิญ
สนใจ
วันนี้เชิญมาดิฉันที่ประเด็นอะไรคะเนี่ย
อ๋อ
อ๋ออ้าวใช่ใช่
อ่าลืมลืมลืมสักหน่อยสักหน่อย
คือตอนที่ให้ทางทีมงานติดต่อไปนะคะก็เกริ่นคร่าวๆคือประมาณเบื้องเอ่อเรื่องของความรัก
ครับ ครับ ความ เออ
ระหว่างคนเพศเดียวกันนะคะคุณหมอคืออาจจะเป็นชายรักชายหรือว่าหญิงรักหญิงคือในปัจจุบันเนี้ยมีเยอะมากแต่ในความเป็นจริงเนี่ยคงจะเยอะไม่ต่างจากสมัยก่อนหรอกเพียงแต่ว่ายุคนี้เนี่ยมันเหมือนกับเราเห็นมากขึ้นเพราะว่ามีการเปิดเผยกันมากขึ้น
ครับ อืม ครับ เออถามคุณหมอนิดนึงว่า
ถามคุณหมอดีกว่า
ประเด็นประเด็นเรื่องของความแตกต่างอยากให้ลองพูดสิครับว่าในยุคก่อนเนี่ยคือความชัดเจนแต่ในปัจจุบันนี้มันมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนแตกต่างกันเยอะมากไหมครับ
เกี่ยวกับอะไรคะ
เออความแตกต่างทางด้านของความรักเพศเดียวกันคือชัดเจนเยอะขึ้น
ค่ะ
อ๋
ไหมหรือว่าแบบ
อืม
เดี๋ยวนี้คือแบบว่าทุกคนก้าวบกธงสีรุ้งอะไรอย่างงี้
อ คือ
ค่ะ
ชัดเจนขึ้นมากหรือเปล่า
จริง จริงๆแล้วเนี่ยนะคะโรคมันก็ worldwide มากขึ้นนะคะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าสังเกตเห็นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันมีเทศกุงเทศกาลมามาดิกงมาดิกรา
เออเออเออ อะไรล่ะ
มาเดกา
กันเกิดขึ้นมากัน
อ๋อ
เอ่อ
เหรออะไรอ่ะ
เยอะแล้วทีเดียวนะคะ
ที่ต่างประเทศ
เออ อ๋อเหรออ๋อเออเออ
ที่ต่างประเทศ
ที่ประเทศบราซิลใช่ไหมคะ
อืม
เอ้ยไม่ไม่ใช่ทางฝั่งยุโรป
เอ่อ
ทางฝั่ง
อยู่ฝั่งยุโรป
ฝั่งยุโรปฝั่งยุโรป
ยุโรปอ่าอ่าฮะ
ก็มีกันหลายๆที่เลยทีเดียวนะคะ
ออสเตรีย
ออสเตรียออสเตรเลียนะฮะ
ออสเตรีย
อ๋อค่ะ
ซึ่งแบบว่า
ออสเตรเลีย
คุณอืม
อ่าสามารถที่จะแบบว่าดูเห็นได้นะคะ
ประกาศตัวที่นั่นไปเดินขบวนกันเป็นพาเหรดเลยใช่
อ๋อ เหรอ
คุณหมอเองนี่ก็มีความฝันเหมือนกัน
ไหมคะ คุณหมอจะไปเดินด้วยเหรอฮะ
อยากจะไปมาดีกรากับเขาด้วยเหมือนกัน
แล้ว
ซ้ายเดี๋ยว
นะคะ
คุณหมอแนวไหนชายรักชายหรือหญิงรักหญิง
เดี๋ยวซ้าย เออเออเออซ้ายจุ๊บขวาจุ๊บอย่างเงี้ยเหรอคุณ
แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
หมอโอ้โหชัดเจน
อื ม
แต่ว่าในเมืองไทยเราเนี่ยนะคะหลังจากที่เทศกาลนี้มันเข้ามามีอิทธิพลเราก็ต้องยอมรับนะคะว่า
มาก
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะคนไทยเนี่ยก็เปิดรับเรื่องของอ่า
อ่า
เกี่ยวกับวัฒนธรรมตะวันตกแล้วก็ยุโรปเนี่ยเยอะในหลายๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็น
อืม
อืม
เรื่องเทคโนโลยีการสื่อสารอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะคะ
อ่า
ค่ะ
ซึ่งดิฉันในฐานะที่เป็นนักวิชาการดิฉันก็มองแล้วก็รู้สึกปวดตับอยู่เหมือนกันนะคะ
อ่า ปวดตับไปทีเดียว
ค่ะ
ปวดตับกันเลยทีเดียวกันแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าอะไรมันก็หลั่งไหลกันเข้ามาแบบนี้เนี่ยนะคะ
อ่าฮะ เออ
อืม
คุณหมอเองคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันก็มาจากอิทธิพลตะวันตกทำให้คนไทยเนี่ยก็ซึมซับกันมาแล้วก็ทำให้
โอ้โห
อืม
ครับ
สามารถที่จะแบบว่าเปิดกล้าเปิดเผยตัวเอง
เออ
อื
อืม
ม
บางคนไม่ได้เป็นเก้งก็อยากจะเป็นกันขึ้นมาบางคนเป็นกวางแล้วก็อยากเป็นเก้งบ้าง
อืม
อ๋อครับคือเออ
แล้วแล้วคุณหมอคิดว่าดีหรือดีหรือไม่ดีอ่าในการที่เริ่มเปิดเผยกันมากขึ้น
เออดีหรือเปล่าฮะ เออ เรามีความชัดเจนในตัวเองมากขึ้นให้กับคนอื่นได้รับรู้ไงครับคุณหมอคิดว่าไงบ้าง
ก็ คุณหมอก็คิดว่าดีนะ
ดีใช่ไหม
ซึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบรกคุณหมอหน่อยคุณหมอพูดที่ข้อความไหลมากเลยกลับบ้านกันไหม
เออ <laughs> คุณหมอจัด
วันนี้คุณหมอวันนี้คุณหมอพูดมานี่โอ้ข้อความไหลมากเลยคุณหมอวันนี้
เดี่ยวเลยเหรอ ค่ะ
ข้อความไหลเหรอคะ
เพราะ
เออ
สมองไหลหรือไม่คะ
แต่ว่าคือคุณหมอจะบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคือโลกมันไปถึงไหนแล้วคือความเชื่อมหรือว่าเวอร์เวอร์ไวเว็บอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวนี้ชอบมากดไลค์ใน
คือเอ่อ
Facebook และ
คือเหมือนกับว่า
เออ
worldwide คือมันแบบมันเปิดกว้างขึ้น
เออคือมันมีความเป็นตัวตนที่จะสามารถบอกคนอื่นให้รับรู้ได้ถูกป่ะ
ใน ในคือในในต่างประเทศเนี่ยเวลาเขาแบบเปิดเผยกันแล้วใช่ไหมคะเวลาเขามีพวกเอ่อการเดินพาเหรดอะไรนะคะ
เออ อ่าฮะ
เทศกาลมาดีกรา
เทศกาลมาดีกราอย่างเงี้ยก็คือคนที่เป็นเกย์เป็นเลสเบี้ยนเป็นเอ่อทอมดี้เนี่ยก็จะไปรวมตัวกันที่นั่นไปประกาศให้โลกรู้นะคะว่าฉันน่ะไม่ได้อับอายเลยฉันเป็นคือสิ่งที่เปิดเผยฉันน่ะมีสิ่งดีๆมาก
ครับ อ่า เออ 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 ใช่
มากมายที่จะได้แสดงความเป็นตัวตนเนี่ยและพอภาพเหล่านี้เนี่ยมันฉายชัดไปทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วยเนี่ย
ครับ
มันก็เลยส่งผลให้ในสังคมไทยเองเนี่ยก็เริ่มที่จะรับรู้แล้วว่า
เออว่า
อ้าวมันไม่ใช่สิ่งผิดปกติ มันเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
เป็นเรื่องธรรมชาติ
เป็นเรื่องเป็นเรื่องความเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลส่วนตัวนะครับคือถ้าจะมาให้จามฟุตฟิตฟุตฟิตกันแล้วก็ติดกันมาอย่างนี้ก็คงไม่ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นเก้งนะคะไม่ใช่เป็นไข้หวัดนกนะคะ
เออ ฮัชิว ฮัชิว อย่างเงี้ยเอาเป็นแล้วอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่ใช่ไง
อืม
ค่ะ
เออนะครับวันนี้มีมีเรื่องของคำถามมาครับ
ค่ะ อืม
อ๋อมีคำถามด้วยนะคะ
ขอขอ ขออนุญาตประเดิมเลยนะครับ
โอ้ตายเลยดิฉันนึกว่าดิฉันมาประกวดนางงามนางสาวไทยนะคะ
ไม่ได้ช่วงไม่ได้เราช่วงเติมใจให้กันเรามีคำถามเป็นประจำ
มีการ อ๋อมีคำถามด้วยนะคะนึกว่าดิฉันมานั่งสวยๆอย่างเดียว
นะเป็นประจำ จัดจัดเลย
อ่ะข้อข้อนี้ก่อนเลย
มาแล้วต้องจัด
เป็นข้อความทาง เอส เอ็ม เอสถามว่าจะบอกครอบครัวยังไงครับว่าผมมามีแฟนเป็นผู้ชายกลัวว่าพ่อแม่จะรับไม่ได้
ครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเบรกคำถามรู้สึกว่าดีกรีความร้อนจะขึ้นพี่เล็กขวัญตาเราถอดถอดเถอดเสื้อถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกกันนะครับตอนนี้
ร้อนมาก สึกจะร้อน
ร้อนมากเลยประเด็นนี้
ดีเจคืนนี้นี่ถอดจัดไปถอดไปเหรอคะ ดิฉันก็เห็นได้ยินมาว่า
ฮะ เออเออ
จัดไปถอดไป
โอ้คุณหมอคุณหมอตอบเลยดีกว่าค่ะว่าอืมจะบอกครอบครัวยังไงคือ
เออคุณหมอตอบไหมครับ เออจะบอกไงดี
กลัวคุณพ่อคุณแม่จะรับไม่ได้
อืม
อืม
อย่างแรกเลยนี่นะคะถ้าเกิดว่าเราคิดว่าคุณพ่อคุณแม่จะแบบว่าตกใจ อย่างแรกเลยเราควรซื้อหนังสือโป๊ค่ะ
ว่า
หนังสือโป๊ของผู้ชายเอาไปตั้งและทำเป็นลืมไว้ ให้คุณ
เออ
อืม
แม่พอที่จะแบบเอ๊ะอะโอะเอ๊ะ
คือ
อ๋อ
กันก่อน
อย่างน้อยทำแบบทำใจไปนิดนึงก่อนเผื่อไว้อาจจะตกใจก่อนนะ
อืมอืมอืม
ตกใจก่อนเดี๋ยวดูปฏิกิริยากันนิดหนึ่ง
เออ คือขั้นจะบอกตรงๆก็กระไรอยู่
อืม
ใช่
อ๋อเดี๋ยวคุณแม่ช็อกอืม
โอ้
ถูกต้องหรือถ้าเกิดว่า
ค่ะ
อืม
เอาวางไว้ปั๊บคุณพ่อมาดูแล้วคุณพ่อฮิตแอปไปอย่างนี้
<laughs> เอาละคุณแม่
อ่ะ
เราก็จะมาอุ่นใจว่ามีพวกแล้ว
อ๋อ
<laughs> คือแต่ว่าพยายามคือมันจะบอกว่าหาหาวิธีแล้วพยายามที่แบบว่าไม่ได้บอกว่าตรงๆบางทีจะบอกตรงๆการเผชิญหน้ามันแบบรับยากที่จะรับเกินจะรับเกินจะรับ
อืม ค่ะ เหมือน คล้ายๆคล้ายๆการโยนหินถามทางก่อน
ถูก
อ่
ไม่ใช่ไผ่พงศธ
ต้อง
า
รนะ
<laughs>
ถูกต้อ
<laughs> เออ
ค่ะ
ง
คือเราต้องแบบอย่างนั้นก่อนไง
อ๋อก็คือคืออย่างน้อยให้คุณแม่เริ่มเริ่มสงสัยก่อน
เออ เออ
แค่สงสัยพอแต่อย่าเพิ่งบอกเพราะเราต้องแสดงการแอปกันต่อไป
เออ อ๋อ
แล้วแล้วแล้วหลังจากนั้นต่อจากนั้นล่ะ
เออ ไม่อย่างเงี้ยคือคือคุณหมอบอกว่าคือแอปต่ออย่างเงี้ยมันจะไม่ไม่เครียดหรอ
แอป อ๋อ no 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 no
ทำไงอ่ะครับคุณหมอ
คือจริงๆแล้วการปล่อยของออกไปเนี่ยเราควรที่จะปล่อยทีละอย่าง
ทีละชิ้นละชิ้น
ปล่อยของ
อย่าปล่อยทีเดียวหมด
นะ
อ๋อ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนของครอบครัว
อ๋อ
อ่า
คุณหมอเองเนี่ยก็เข้าใจ
คุณหมอเข้า
ทั้งคนที่
อ่า
ใจดีนะ
เป็นแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็เข้าใจทั้งสองฝ่าย
เออแต่ผมเชื่ออย่างนั้นเห็นเห็นด้วยเหมือนกัน
อืม
อ่า
ผมว่า ผู้ใหญ่ท่านท่านคงจะรู้แหละคงจะมีวิคงจะรู้แหละแต่ว่าอาจจะกำลังหาคำตอบ
อืม
หลัง
อยู่
ค่ะ
หลังจากเอาเอาหนังสือโป๊ผู้ชายไปวางแล้วทำเป็นลืมบ้างแล้วถ้าเกิด
ค่ะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ถามว่าหนังสืออะไรก็บอกว่าของเพื่อน
โอ
ลอง
เอาไม่
้
ดูซิว่าจะเป็นยังไง
ไม่บอกไปตรงๆเหรอคะว่าอืมชอบดูภาพสวยดีอะไรอย่างเงี้ย
เออต้องไม่บอกตรงๆอ่ะ สวยดีศิลปะศิลปะ
อ๋อ อันนั้นเราต้องแอปเอาไว้ก่อนเป็น step ต่อไปโอเค
อ๋อเป็น step ต่อไป step step นี้ยังนะ
หลังจาก
อ่าฮะ
หรือว่าอาจจะบอกว่าเราทำวิทยานิพนธ์
โอ้
เรื่องเกี่ยว
อืม
โห
กับหนังสือโป๊ ก็
เออ
อืม
ว่ากันไป
เออ น่าสนใจน่าสนใจวิธีแรก
อืม ค่ะแล้ว step ต่อไปก็ค่อยๆ
แล้วแต่ต่อไป ค่อย
เราก็เริ่ม
แรงขึ้นดีกรีแรงขึ้น
เอาเพื่อนผู้ชายเข้ามาที่บ้านเยอะขึ้น
เกี่ยวก้อยกันมาอืม
ๆเออ
อืม
ไม่เป็นไรพ่อแม่ไม่คิดเพื่อนกัน
อ่า
ค่ะ
เพื่อนกัน
เพื่อนกัน
อืม
เออ
อย่างนี้แล้วก็หลังจากนั้นเราก็พามานอนที่บ้านบ้าง
อ
อุ้ยื
ม
เพื่อที่จะบอก
พักผ่อนเหรอ
พักผ่อน
เอ่อ
พักผ่อนอ๋อ
อืม
ถ้าตามสายตาคนทั่วไปบอกเพื่อนผู้ชายพาเพื่อนมานอนบ้านมันไม่แปลก
ฮาเฮกันฮาเฮกัน
แต่แต่ถ้าคุณแม่เริ่มเห็นว่าโอ้เดี๋ยวก็หนังสือโป๊ผู้ชายเดี๋ยวก็พาผู้ชายมาคุณแม่ก็เริ่มแบบ
เออ
สงสัยตังหงิดตังหงิดแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นดีกรีต่อไปต้องแรงกว่านี้อีกไหมคะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นคิดว่าคุณแม่คงจะไม่โง่แล้วล่ะล่ะ
<laughs> คุณแม่เริ่มที่จะไหวตัวแล้ว
ใช่ เออเออก็เป็นวิธีที่น่าสนใจ
อืมก็ค่อยๆก็คือสรุปแล้วก็คือต้องค่อยๆไปทีละขั้นละขั้น
แต่ ครับ
ถูกต้อง
อย่าให้คุณแม่ช็อกซีนีมา
ก็ เตือนว่าอย่าเลือกอย่าเลือกเล่มใหญ่มากนักนะครับเล่มเล่ม
อืม <laughs> เดี๋ยวคุณแม่จะชอบดู
เอาแบบขนาดแท็บเล็ต <laughs> เล็กๆสักนิดหนึ่งนะครับจะได้ไม่ตกใจนะครับ
<laughs> อืม ค่ะ
มีข้อความนะครับจากทางบ้านมาเหมือนกัน
มีอีกแล้วเหรอ
มีจะต้องตอบ
มีค่ะ อ่าน้องหน่องว่าไงคะ
อันนี้บอกว่าจากเชียงใหม่ บอกว่าเมาแล้วเกิดไปเผลอไผลมีอะไรกับผู้ชายด้วยกันเนี่ยเราจะเป็น
ฮะ
เราจะเป็นหรือเปล่า
เมาอะค่ะ
เออเมา
เมากันเลยนะจุดจุด
ไม่ใช่ว่า
ใช่
นี้
เจตนาอยากจะมีแต่ว่าอารมณ์เมามันอะ
คือมัน อารมณ์มันพาไปเนี่ยครับคือแบบจะคิดว่าอย่างเงี้ยควรเขาถามว่าเขาจะเป็นเกย์หรือเปล่า
อื ม
ค่ะ
อ๋อต้องถามว่าเมามากี่ทีแล้ว
เออจริงอันนี้เห็นด้วยนะ
ค่ะ
คือคือถ้าโอเคเนี่ยเมาเนี่ยเผลอไผลครั้งแรกโอเคแต่ถ้าเกิดว่ามี step ที่สองสามสี่นะห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเงี้ย
เมาตลอดแล้วได้ตลอดแบบนี้
อืม
เป็น
เป็นแน่นอน
เป็นแน่นอนและเป็นสิ่งที่หลายคนอยากจะมีเมาได้ตลอด
อืม
เป็นแน่นอนแล้วก็นำมาอ้างว่าเมา
อ๋อโอเคโอเคอันนี้ก็คือเคลียร์ไปนะครับเพราะนั้นก็พยายามหาจุดยืนก่อนนะครับคืออันนี้ก็
ค่ะ อืม
อันนี้ต้องดูปริมาณนะคะ
คือ
ดูปริมาณว่าเมากี่รอบ
อ๋อ เหรอ โอ้โอ้ เมา
บางทีเป็นข้ออ้างว่าเมาหรือเปล่าใช่ไหม
เออห้ามอ้างนะอาจจะแบบมีจุดเล็กๆอยู่นะครับ
อืม ค่ะ อ่ะก่อนถึงคำถามต่อไปก็มีข้อความทักทายคุณหมอเข้ามาเยอะมาก
ครับ เพียบเลยเพียบเลย
อ๋อเหรอคะโอ้ยตายและขอบพระคุณมากๆค่ะ
นี่ถึงขนาดถามว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้หมอมาไหมตอนเช้า
ๆพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าคุณหมอมาหรือเปล่าคะ <laughs> พรุ่งนี้นะคะ
หมอมาไหมครับพรุ่งนี้เช้าหมอมาไหม
มาไหมคะ
คุณคุณหมอจะมาทำไมล่ะคะคุณหมอพรุ่งนี้คุณหมอก็ตรวจ ตรวจอยู่ที่โรงพยาบาลสิคะ
อ๋อ โอ้ ยิ่งต่อยโอ้ยิ่งพังพูเลยนะฮะ
มีคนบอกว่าสวัสดีทักทายคุณหมอป้ามาด้วยนะแรงนะ
เอ ออันนี้บอกว่าอะไรฮะเนี่ยคุณ
อืม รู้สึกคุณหมอจะขยันอืมทำไมเสียงคุณหมอคุ้นๆคะอืมพี่น้อยบอกสงสารคอคุณหมอ
อ่า อ่าคุณหมอป้าแรง เออ สงสารคอคุณหมอมาก
สงสารคอคุณหมอมาก
น้ำสักแก้วน้ำขิงสักหน่อยพี่คุณ
อ๋อ no no เสียงของคุณหมอนะครับเป็นอย่างนี้ล่ะค่ะ
หมอ
เสียงคุณหมอเหมือนหมาป่าตอนปลอมตัวจะกินหนูน้อยหมวกแดง
อ๋อ อ๋อหนูน้อยหมวกแดงโอ้ก็จินตนาการกันไปเรื่อยๆนะครับอ่ะ
ระวัง
เขาถามเออมีอะไรอีกไหมเนี่ย
คุณหมอคอจะหลุดเป็นกำลังใจให้คุณหมอ
อ่าอันนี้อ่าคำถามนิดนึงนะครับ
อืม โอ้ยมีคำถามมาอีกเพียบเลยนะคะคนนี้ก็บอก
อ่าพี่เล็กครับ